สวัสดีสมาชิกตัวแทนจำหน่ายกาแฟ We Coffee ทั่วประเทศ รวมถึงสบายดีสมาชิกทุกท่านที่เป็นตัวแทนขายฝั่งประเทศลาว วันนี้ผมอาจารย์ปฐมนะครับก็จะขออนุญาตให้ทีมงานได้มาแชร์ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์กาแฟ We Coffee นะครับที่มีส่วนผสมของสมุนไพรหลักๆนะครับในกาแฟ We Coffee ของเรานะครับว่าช่วยในเรื่องใดบ้างนะครับและก็มีประโยชน์อย่างไรนะครับเชิญทีมงานเลยนะครับ
และนี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทของเรานะครับที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับก็วันนี้ก็เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับว่าผลิตภัณฑ์ We Coffee ของเรานั้นนะครับมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับผมก็จะขอยกตัวอย่างส่วนผสมหลักๆนะครับที่เป็นตัวเด่นๆของผลิตภัณฑ์ We Coffee ของเรานะครับ ซึ่งนะครับผลิตภัณฑ์ We Coffee ของเรานั้นนะครับนำนะครับเมล็ดกาแฟนะครับเป็นเมล็ดกาแฟพันธุ์อาราบิก้านะครับซึ่งนะครับเป็นเมล็ดกาแฟที่มีคาเฟอีนที่น้อยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเราก็ดื่มกาแฟแค่วันละแก้วนะครับแต่ของเรานะครับสามารถดื่มได้นะครับสองแก้วขึ้นไปแล้วก็หรือว่าแล้วแต่บุคคลนะครับว่าการตอบสนองของร่างกายว่าดื่มกาแฟแต่ละท่านนั้นนะครับถ้าดื่มสองแก้วนั้นเป็นยังไงบ้างสามแก้วนะครับถ้าดื่มเยอะๆก็ดีนะครับใช้ผลิตภัณฑ์เมล็ดกาแฟจากอาราบิก้าซึ่งลดความเสี่ยงของการเป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับลดความเสี่ยงของการเกิดโรคพาร์กินสันหัวใจสั่นนะครับโรคเบาหวานอะไรนี้ก็ทานได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคตับแข็งและก็ยังสามารถนะครับกำจัดโรคหอบหืดในผู้ป่วยบางคนได้นะเมล็ดพันธุ์อาราบิก้าของเรานั่นเองนะครับยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์สมุนไพรตัวอื่นนะครับอย่างเช่นเราจะใช้ครีมเทียมนะครับถั่วเหลืองเป็นครีมเทียมจากธรรมชาตินะครับทำให้ร่างกายของเรานั้นดูดซึมไปใช้งานได้ดีนะครับและก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะครับช่วยสร้างเสริมแล้วก็ช่วยซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายที่อ่อนแอลงนะครับช่วยให้มีประสิทธิภาพในการทำงาน ของร่างกายนั้นดีขึ้นนั่นเองเราจะใช้ความหวานจากซูคราโรสนะครับความหวานจากธรรมชาติแต่ไม่ให้พลังงานกับเรานะครับซึ่งมีปริมาณแคลอรี่นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้คนที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคเบาหวานโรคความดันต่างๆเหล่านี้สามารถดื่มผลิตภัณฑ์ของเราได้นะครับอย่างปลอดภัยแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับแล้วก็สมุนไพรที่เป็นตัวเด่นๆนะครับก็จะมีตังถังเช่านะครับมีมากถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับซึ่งตังถังเช่านั้นนะครับก็จะเป็นยาบำรุงร่างกายชั้นยอดเลยนะครับช่วยบำรุงไตสร้างเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะครับช่วยให้ร่างกายของเรานั้นมีเรี่ยวมีแรงช่วยให้ร่างกายกระปี้กระเป๋านะครับจากที่ทำงานหนักไปได้ก็ทำงานหนักได้ยกของหนักได้นั่นเองนะครับช่วยในเรื่องของการละลายเสมหะนะครับเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายนะครับลดอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศอันนี้ก็จะเป็นตัวหลักๆนะครับที่ตังถังเช่านั้นนะครับมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะครับโสมนะครับคุณสมบัตินะครับชะลอความเสื่อมของเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายนะครับช่วยต่อต้านนะครับริ้วรอยฟื้นฟูปรับสภาพผิวนะครับส่งเสริมให้เกิดการผลัดผิวนะครับหลุดออกนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มในการสร้างเซลล์ใหม่ของเรานั่นเองนะครับทำให้ริ้วรอยของเรานั้นลดลงนะครับแล้วก็ยังช่วยป้องกัน ไข้หวัดแล้วก็โรคไวรัสต่างๆนั่นเองสารสกัดตัวต่อมานะครับลูทีนนั่นเองนะครับช่วยในเรื่องของการป้องกันนะครับการเสื่อมสภาพของตาของเรานะครับช่วยป้องกันในการเกิดโรคนะครับต้อกระจกทำให้นะครับความสามารถในการมองเห็นของเรานั้นดีขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับประโยชน์จากลูทีนนั่นเองนะครับช่วยในเรื่องของการมองเห็นสารสกัดจากโกจิเบอรี่นะครับจะมีประโยชน์ในเรื่องของการช่วยบำรุงร่างกายนะครับช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยต้านเซลล์มะเร็งสารสกัดจากงาดำตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการยับยั้งนะครับการสลายของกระดูกอ่อนนะครับเช่นโรคข้อเสื่อมนะครับอ่าเรานั่นเองนะครับกระดูกพรุนนั่นเองนะครับคนที่มีอาการปวดแข้งปวดขานะครับปวดตามร่างกายต่างๆปวดข้อปวดเข่าอะไรต่างๆก็ถ้าได้ดื่มผลิตภัณฑ์ของเราแล้วนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการลดความเจ็บปวดอาการต่างๆของการปวดแข้งปวดขาเหล่านี้ต่างๆนั้นตามมานั่นเองนะครับและนี่ก็จะเป็นส่วนผสมหลักๆนะครับที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์
หรือว่าโรค
We Coffee ของเราถึงยี่สิบสามชนิดนะครับซึ่งนะครับก็จะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับดื่มแล้วดีนะครับมีเงินใช้ด้วยนะครับ